ตอนนี้มาตามรอย Trump ตอนที่ สิบหก นะคะ ลองหลุด จาก comfort zone เราดูบ้างนะคะ ลองว่ายทวนน้ำดูนะคะ เพราะว่าการว่ายตามกระแสน่ะตามความเคยชิน comfort zone ของเราอ่ะ มันสามารถลากเราให้จมน้ำลึกได้นะคะคำนี้นะคะ มันน่าคิดมากการละทิ้งบางอย่างที่เราทำมาตลอดชีวิตที่เราเคยชินทำตามความคาดหวังของพ่อแม่ทำตามความความคาดหวังของสังคมนะคะ หรือทำตามประเพณีในครอบครัวที่ทำอาชีพนี้นี้นะคะ มาตลอดนะคะ มันทำให้บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเฉื่อยชา มันรู้สึกแบบว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าสัมภเวสีที่อารมณ์ที่ตายแล้วนะคะ มันจะไม่มีความตื่นเต้นความท้าทายอะไรอย่างเงี้ย เหมือนนั่ง ทำไปวันๆทำตามความคาดหวังของของใครสักคนหนึ่งของคนในสังคมหรือว่าของคนในครอบครัวเรานะคะ มันบางทีมันตามกระแสอยู่ในจุดของ comfort zone เกินไปอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะมันมีปมบางอย่างนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนสักที เพราะว่ามันเป็นจุดที่บอกว่าเราหยุดตรงนี้จริงเหรอ เราไม่ก้าวหน้าจริงเหรอ หรือมันเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งใจเอ่อฉุดรั้งความก้าวหน้าของเราอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็มาถามตัวเองว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มาตลอดชีวิต ใช่ มันไม่เสี่ยง ใช่ มันไม่ไม่ทำให้เราอะรู้สึกแย่ เรารู้สึกสบายมาก บางคนนะคะ ถ้าอยากอยู่ในจุดที่แบบว่า มีความหวังลมๆแล้งๆนั่งรอความก้าวหน้า ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างเดียวมันก็ไม่โอเคนะคะ เขาจึงบอกว่าว่ายทวนกระแสน้ำบ้างนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของเราอะก้าวหน้าขึ้น แล้วก็มันทำให้เรามีความสุขขึ้น เพราะความสุขนี้มันจะแบ่งปันเผื่อแผ่ไปคนในครอบครัวเราก็ได้นะคะ แล้วก็คนรอบตัวเราบางคนอะอยู่ในกระแสนะคะ นานๆทำตามความคาดหวังของคนในครอบครัว แล้วก็อยู่อย่างนั้น แล้วก็แบบเครียดนะคะ มันเป็นความเครียดสะสมที่เขาจะแบ่งปันไปให้คนในครอบครัวนึกออกปะคนใกล้ตัวของเขาอยู่แล้วก็ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย Trump จึงบอกว่า กระแสไฟอะของเรามันอาจจะแรงขึ้นนะ ถ้าเราลองเปลี่ยนเต้าเสียบดูนะคะ แต่การว่ายทวนกระแสน้ำของ Trump น่ะเขาไม่ได้ให้บอกว่าหลับหูหลับตาสุ่มสี่สุ่มห้าคือกระโดดลงไปเลยนะคะ เขาบอกว่าให้ศึกษาให้ดีนะคะ ว่า กระแสน้ำนั้นน่ะมัน ควรไหมที่จะเข้าไปนะคะ คือการเตรียมตัวให้พร้อมศึกษาให้ละเอียดนะคะ ไม่ได้บอกว่าเขาบอกว่าความกล้ากับความโง่มีเส้นกั้นบางๆนะคะ ที่บางทีเราอาจไม่เฉลียวใจนะคะ การที่เราลองให้ โอกาสตัวเองในการที่ได้ทำอะไรที่เรามีความสุขที่เรารักเราชอบจริงๆอ่ะมันต้องมีการศึกษาด้วยค่ะ ใช้สมองอันชาญฉลาดคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ หาข้อมูลให้แน่นนะคะ แล้วกระโดดลงไปนะคะ อันนี้คือความเสี่ยงที่ชาญฉลาดของ Trump ในบริบทของ Trump นะคะ ความกลัวที่จะเสี่ยงทำให้ ทำในสิ่งที่เรารักนะคะ แล้ว กำหนดชีวิตตัวเองได้ มันคือ การให้อำนาจตัวเองในการกุมชะตาชีวิตตัวเองค่ะ ไม่ได้ให้อำนาจคนอื่น ไม่ได้ให้อำนาจประเพณีนิยมในครอบครัว ไม่ได้ให้อำนาจความคาดหวังกับคนอื่นนะคะ ลองกุมชะตาชีวิตของตัวเองดูนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าเท่าไหร่ เป็นเพศไหนนะคะ บางครั้งการลองใช้ความคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ที่ลองดูบ้าง กล้าที่จะเสี่ยงลงบ้างนะคะ แต่ความเสี่ยงนั้นอยู่ในความเฉลียวฉลาดและข้อมูลที่แน่นนะคะ ข้อมูลศึกษาให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าใช้ความกล้ากับความโง่ที่เขาบอกว่ามันมีเส้นกั้นบางๆนะคะ การว่ายทวนน้ำก็เหมือนกันนะคะ ต้องมองแหล่งน้ำให้ดีๆนะคะ ศึกษาให้ละเอียดก่อนที่เราจะทำลงไปนะคะ แต่ยังไง Trump ก็เน้นในความที่ การทำอะไรที่เรารักเราชอบนะคะ มันยิ่งได้มันมันย่อมได้เปรียบเสมอนะคะ มันจะไปได้เร็ว มันจะไปได้ลื่น มันจะไปด้วยความมีความสุข แล้วก็ มันจะทำให้คนรอบตัวเราอ่ะ คนใกล้ชิดเราครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้นค่ะ ก็ทุ่มพลังทุกสิ่งนะคะ การทุ่มพลังเหมือนกัน การทุ่มพลังไปที่ปัญหาเราก็ได้แต่ปัญหา การโฟกัสพลังไปที่วิธีการการแก้ปัญหาเราก็ไปต่อได้อย่างยอดเยี่ยม การโฟกัสการทุ่มพลังอ่ะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้สมองอันชาญฉลาดของเราดูด้วยนะคะ ว่าอะไรควรไปต่ออะไรควรจะหยุดแล้วก็ ลองเส้นทางใหม่ดูค่ะ เพื่อนๆไม่ลองไม่รู้นะคะ ตามรอย Trump ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ